ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักสำหรับวันนี้ก็มาพบก,กันในเรื่องของของโพริทัศตามเดิมมีความอยู่ว่าเมื่อท่านท้าวทศรสได้มีคำสั่งให้บรรดานน้าทั้งหลายแสดงอาการต่างๆตามท,ที่กล่าวแล้วในตอนต้นวันนี้ก็อย่าขอต่อไปเลยเพื่อไม่เป็นการซ้ำซาก อันดาผู้นนากจะน้พากันเข้าไปในเมืองพาราณสีแล้วก็ปฏิบัติตามรับสั่งไม่เบียดเบียนมนุษย์และคนใดเลยแต่ก็แผ่พังพานทั่วไปโวษสตรีก็เห็นผลนานกแผ่พังพานก็พากันหายใจฟู่ฟ้าใจหายใจความไปตามๆกันก็พากันร้องวีดวาดสนุง เดือดร้อนทั่วไปทั้งเมืองแล้วก็พากันไปประชุมร้องทุกท์ูนให้พระราชาพระยาทานทิดาแกบพญานาคในตอนนี้ลูกหลานฟังไปแล้วอาจจะคิดว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นตามที่หลวงปู่เคยบอกว่าน,นิสสัมมะกระนังสยโยก่อนที่จะทำอะไรนะใไคร่ครวนพิจรารณาเสียก่อน ความจริงลูกของพระราชาทั้งสองพระองค์ครัวเตา่าแต่ว่าคนทุกคนทำไมจึงไม่รู้จักว่าเต่านะ่มันเป็นสัตว์ที่มีพิษหรือไม่มีพิษจึงไปคิดประทุษร้ายกับเต่าอย่างนั้นชี่ว่าการทำงานทุกอย่างขาดการพินิษพิจารณาขาดการไข้ครวนจึงได้เป็นอย่างนั้นความจริงเต่าเพียงแค่ไปปล่อยแล้วก็หมดเรื่องกันไป ที่มันเข้าไปอยู่ในบ่อเพราะมันไม่รู้จะไปทางไหนนี่ระหักว่าเราจะคิดว่าคนทุกคนที่เราเห็นว่าเขามีรูปร่างผอมกระร่องกระแร่งหน้าตาเซอ่อซาคิดว่าคนนี้จะไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแล้วก็หาทางแกลงแกล้ง,ลงอย่าลืมว่าพาสุตโบาราณทิ้งกล่าวว่าถ้าไม้ล้มและจงข้าม ถ้าหากว่าคนล้มจงอย่าข้ามเป็นอันวานนนวาจงอย่าประมาทในบุคคลที่คิดว่าเขาจะไม่เป็นเวรเป็นภัยการกระทาทุกอย่างในอันดับแรกเราทําอย่างเป็นมิตรได้ก่อนแต่ว่าถ้าเหลือวิสัยจริงๆนั่นคนก็จัดการไปตามหน้าที่แต่วิธีที่จะจัดการก็ควรจะใช้ปัญญานี่เพราะเจ้าเต่ามันเจ็บใหญ่ ที่ทำกับมันอย่างนั้นคิดจะฆ่ามนให้ตายวินนีหาทางกานแกล้งให้เกิดความเดือดร้อนเรื่องนี้เขามันดาลูกหลานที่รักฟังแล้วก็ยังคิดคิดแล้วก็พิจารณาใช้ปัญญาท่องแท้ถึงกิริยาที่เราควรจะทําและการที่เราจะควรจะทํากับใครว่าควรจะทําสถานใดต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อน ไม่ใช่แต่ว่าเพียงไปชุมที่ประชุมลงมติว่าอย่างไงก็เ,เอาอย่างนั้นดูคนที่เข้ามาประชุมเสียก่อนว่าเป็นคนดีแลือเป็นคนเลวดูเจตนาเป็นสําคัญถ้าต่อไปนี้ก็คุยกันไปก่อนส่วนบรรดานากรรมนพทั้งสี่ที่เป็นโทษนั้นก็ได้ตรงไปยังพระราชวังของพระเจ้าพาราณสีนี่ก็ไม่กัน บรรดาคนที่เราสั่งไปใช้เกี่ยวอย่างกิจการนะดูนาคสี่ตนนี่ความจริงพระราชาทางราราณสีพูดไปนิดหน่อยว่าคนกับกงูจะเป็นผัวเป็นมีกันได้ยังไงมันคนละเหล่าคนละตระกูลแต่เจ้าคนนี้ก็ไปต่อเติมส่งเสริมฉะนั้นการรับรายงานของคนต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วย รับฟังแล้วก็ต้องสอบสวนไตส่สวนไม่ใช่รับฟังแล้วก็เชื่ออย่างเท่าทศรสในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าจะบกพร่องในสติส,สัพพัญญะและการพิจารณาอยู่มากมันก็ไม่ดีเหมือนกันรวงความไว้จุดนี้เราพบจุดที่ไม่ดีจงอย่าเอาไว้เป็นครูแต่ว่าจําไว้เป็นเครื่องละเมื่อทูตแ้นสีตรงไปพระราชวังเขาพระเจ้าพาราณสี แล้วก็ตรงก็ห้องที่บรรทมของเข้าเข้าไปในห้องพระบรรทมแผ่พังพานทำกริยาเหมือนจะฉกประเสียงของพระเจ้าพาราณสีสิ่งขณะนั่งกำลังยังบรรทมอยู่เมื่อพระองค์ได้สดับเสียงร่ำร้องทุกขมันดาชาวนาครและพระราชนและพระชายา ซ้ำยังได้ยินเสียงขู่คำรามของนาคมานบอีกทั้งทั้งสี่นั้นด้วยยงได้ตัดสินปรไทยขึ้นว่าเรายอมยกนางสมุทรได้ชายแก่เท้าทศรถแล้วตรัสดังนี้สี่ครั้งและูววดหน้าทันหลายได้ฟังดังนั้นก็พากันถอยห่างออกจากพระนครไปประมาณร้อยเซน แล้วยังได้นินมิตรเมืองขึ้นเมืองหนึ่งงามเดรการปานประหนึ่งเทพ,พนครเพื่อส่งเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้าพาราณสีเป็นการเตือนให้ส่งพระราชินดดาม,มาไวๆพระเจ้าพาราณสีรับบรรณาการแลตรัว่าก็ขอให้ท่านจงกลับไปก่อนเราจะมอบราชเราจะมอบ ราชธิดาให้อมัดพาไปส่งมาขันวันดาผู้นาพากันเปแลชนดิดตัดเรียกราชธิดาขึ้นมาบนพระศาชั้นบนที่ประหัตให้ดูทางหน้าต่างพร้อมกับตัดว่าลูกรักจงดูนครน,นั้นเจ้าจะได้เป็นมเหสีของพระราชาผู้ครองนครน,นั้นเมืองนั้นก็อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อคิดถึงกันก็พอจะไปหามาสู่กันได้เมื่อทรงตัดให้พระราชิดาเข้าวระไทยดีแล้วจังได้ทรงมอบให้อามาัดพาไปส่งซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรตไิได้รับพระราชทานรางวัลกลับมาเป็นมากความจริงเกิดเป็นผู้หญิงลูกของพระราชานี่ก็ลำบากจะเลือกคนลัก คนเอคนรักอย่างคนธรรมดานี่ก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องของการบ้านการเมืองและลูกหลานที่รักมันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นอนว่านางนา,นาคครวีกาทั้งหลายก็แปลงเป็นมนุษย์เหมือนเป็นนางบำเรอแวดร้อมพระราชธิดาอยู่เปืนอนมากฝ่ายนางสมุทเทชาพอบรรทมลงเหนือที่นอนอันเป็นทิพย์ถูกทิพย์สัมภัยเข้า ก็หลับทันทีเท้าทศรถจึงไดพาอุ้มนางหายไปพร้อมกับนาคบริษัททั้งปวงไปปร,รายกฎยันนาคบริภพทันทีเหมือนกันพอพระน,นางสมุทชาเตื่นขึ้นเห็นหนาคบิภบซึ่งล้่นแล้วจะเป็นของทิพย์มีประสาทประดับประดาไิ่ยดแก้วแหวนเงินทองพร้อมทั้งสวนเน้อกระส่ มีทั้งสวนมีทั้งสวนแล้วก็มีทั้งส,ทงสะท่านบอกว่ามันงามเหมือนเทพ,พนรครยินไดตัดถามเหล่านางสุรานางบำเรอว่าเมืองนี้เป็นเมืองของใครนางบำเรอคือหญิงรับใช้ทั้งหลายแล้วนั่นยิงกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้าเมืองนี้เป็นพระเมืองพระราชาพระราชสวามีของพระแม่เจ้าพระยาค่ะ สตรีที่มีบุญน้อยหาได้สมบัติช่นนี้ไหมพ่อแม่เจ้าเป็นผู้มีบุญมากที่สุดแล้วบรรดานางสนมกำนันทั้งหลายตอบฝ่ายเท่าทุสรสได้ออกประกาศทั่วนา้าคว,ว่าพิภพว่าอย่าให้นาคตนใดสนแสดงเพศเป็นง,งูให้ปรากฏเป็นขาดดังนั้นนาคับิภพนาคทั้งหลายที่ในกลายสแสดงตน ือไม่มีใครกล้าจะแสดงตนเป็นงูให้ปรากฏนาสมุติทชาราชเทวีก็ทรงร่วมสนิหากับทา้าทศรถอยู่ในนาคก,ก็ไปพบได้ความอภิรมสมณะตลอดมานี่ลูกหลานทั้งหลายคอยจะสงสัยว่านาคนี่เป็นคนได้ยังไงแต่ความจริงนาคได้แบ่งเป็นสองประเภท นาคที่เป็นสัตว์นิรชาตจริงๆในประเภทหนึ่งนาคที่มีสมรรถภาพคือมีความดีคล้ายเทวดาในประเภทหนึ่งตัวอย่างท่านเอกรปัตนาคราชสมัยก่อนท่านบวชเป็นพระจำบรรษาอายุถึงสองหมื่นปี เวลาบวชน่ะสองหมื 20, ่นปีคนสมัยนั้นมีอายุแปดหมื่นปีได้ทำความดีนะั้นในศาสนาไว้มากแต่เบ้าไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าจเจริญกรรมฐา,านอยู่ในปา่าใกล้ชายทะเลในภูเขาวันหนึ่งเรือส้ำเภาแล่นมาช้าๆท่านอาบน้ำอยู่ก็โผล่ไปเกาะตะใคร่น้ำแต่ใคร่น้ำหลุดปรากฏว่าท่านเป็นอมติปาจิตตี เพร่ายสายความดีที่เจริญเจริญสมณธรรมตายแล้วควรจะตายเป็นเทวดาหรือว่าเป็นพรหมแต่ถ้าว่าไม่ได้สแสดงอาบกรรมนี้บรรดาลให้ไปเกิดเป็นพยานนาคแต่ว่ามีที่ประสมบัติเหมือนเทวดาสามารถจะแปลงเป็นคนก็ได้เช่นเดียวก็ท้าทุสรสเรื่องราวนี้มีปรากฏในพระพุทธศาสนา แต่ว,ว่าลูกหลานมีความสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงก็จงพยายามศึกษาความรู้ในระศาสนาคือว่าจงอย่าศึกษาเฉพาะหนังสือใช้วิธีปฏิบัติให้ได้มโนโมยิทธิคือมีริษฐางใจสามารถจะท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรมก็ได้ไปนิพพานก็ได้ไปนรกก็ได้ไป น่ากบิภพบกันได้อย่างนี้เราจะเห็นชัดเพราะว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระสมนสวัสดิสภาคให้ไว้ไม่ใช่สอนประเภททรงเดชถ้าหาว่าทุกคนธรรมโนยิธิได้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์พิสูจน์รัพย์ใต้ดินอะไรมันมีอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นหมด ต้องการเห็นคนทั้งโลกทำอะไรกันอยู่เราก็สามารถทำได้ใครทำดีทำชั่วอยู่ที่ไหนเราอยากจะรู้เมื่อไรเราก็ทำได้ใครเขาดา่าเขาชมกันไว้เรากี่หลายร้อยปีมาแล้วก็ตามต้องการจะรู้เราก็รู้ได้อันนี้เป็นความรู้ทางพระพุทธศาสนาถ้าลูกหลานสงสัยก็ควรจะศึกษา แต่ว่อย่าลืมว่าความรู้ทางพุทธศาสนาต้องใช้กำลังใจใหญ่กว่าเรื่องอื่นฉะนั้นทางวิทยาศากษาทางนี้จงอย่าใช้วัตถุและจงอย่าคิดว่าระบบพระพุทธศาสนาเหมือนกับวิทยาศาสตร์เป็นได้เพียงแค่เปรียบเทียบเปรียบเทียงกันได้เท่านั้นวิทยาศาสตร์เป็นได้ขับวัตถุ พระพุทธศาสนาเป็นด้านนามธรรมนามธรรมถ้าทุกคนมีวิทยาอุตสาหะเอาจริงเอาจังทุกคนทําได้จริงต่อไปขบันดาลูกหลานชายหญิงฟังกันต่อไปต่อมาเมื่อนา,นาสมุทัยชามีพระราชโอรสกับท้าทศรสสี่พระองค์คือท่านสุทัศนะหนึ่ง ท่านท่านทัตตะหนึ่งท่านสุโภคะหนึ่งท่านอริธาหนึ่งอยู่มาวันหนึ่งบรรดานากักเล็กๆบริวารกระซิบบอกอริธาว่ามารดาของเจ้านะไม่ชินหนักรอกอริธากุมารยังทดลองดูว่าวันหนึ่งขณะกินนมอยู่ก็นิรมิตกายให้เป็นงูเอาหางนะ มาหางเข้าไปครูดถูพระบายของพระมารดาเพื่อนานาสมุทรชายทอริธะเป็นงูก็ตกใจร้องกรีดปัดตกลงไปกับพื้นเมื่อเอิญนเล็บข้งนางประจิกเอาตาของอริธาแตกโลหิตไหลท้าทศรสได้ยินเสียงยินถามว่าร้องทำไมพอรู้ว่าอาริธาทำดังนั้นก็โคคำราม แล้วก็สั่งเอาไปประหารชีวิตเสียทันทีพรนาสมุติชายยังคงรักบุตรของตอนอยนู่จึงทูลขอโทษว่าข้าแต่ทูลกระ่อมแก้วตาบุตรขอมอมฉั้นปะทุคือแตกไปแล้วก็ขอได้โปรดประทานอภัยโทษได้เถิด <c oughs> ถ้าทศรถยิยอมยกโทษให้นาง <c oughs> นาสมุติธาเทวีจึงไน้ทราบว่า ทราบนักต่วันนั้นเป็นตนมาว่าในที่ตนอยู่ที่นี้เป็นหน้าคบิภพแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมีลูกทั้งสี่คนแล้วก็เลิกกลัวกันได้แล้วต่อมาท้าทศรสได้แบ่งสมบัติให้แก่พระ,ะาราชโอรสทั้งสี่เท่าๆกันโดยต่างคนต่างปกครองอยู่คนละเขต บุตรเตือสามนอกจกนั้นท่านทัตตะย่อมพากันมาเฝ้าพระราชวิดาพระราชมารดาเดือนละครั้งส่วนทัตตะมาเยี่ยมทุกครึ่งเดือนคนอื่นเข้ามาเดือนละหนแต่ว่าท่านทัตตะนี่มาครึ่งเดือนมาหนึ่งครั้งทั้งได้ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่หนึ่งเรืองแล้วก็ยังขึ้นไปเฝ้าท้าววิรุณปักมหาราช พระราชบิดาเสมอเมอปัญหานี้เกิดขึ้นในสำนักของท้าววิรุณปักมหาราชที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้ท่านทัตตะช่วยแก้ไขด้วยนะรู้ว่ามีความฉลาดมีความสามารถเป็นพิเศษสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดีเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างเทวดาซึ่งไม่มีใครแก้ไขได้ ท่านทัตตะกุมายก็ได้ถูกเชิญให้ขึ้นไปนั่งบันลังช่วยแก้ปัญหานั้นในที่สุดท้าวสก,กะเทวราชก็คือพระอินทเห็นว่านันทตตะเป็นผู้มีความปรีชาสามารถยอดเยี่ยมจึงได้พระราชทานนามให้ใหม่ถือว่าให้เป็นเกียตรติเรียกว่าโพริทัต แปลว,ว่าท่านทัตตะผู้เรืองปัญญาใช่ไหมผู้ริทัตนี่ความจริงเดิมที่เดียวที่ว่าทัตตะพระอินเขาความจริงทหายเข้าไปอินนี่มีอยู่สี่กองทัพกองทัพที่หนึ่งคือเท่าทศรสกองทัพที่สองคือเทาวิรุณหกกองทัพที่สามเท่าดุลปัก กองทัพที่สคือทา้าเวสวรรถ้าสงสัยเรื่องนี้ก็ไม่ตอบแล้วก็มีบางท่านก็บอกเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริงขอบรรดาลูกหลานชายและหญิงจงใช้กำลังปัญญาของพวกเธอและจงฝึกฝนความรู้ในด้านศาส,สนาอย่าใช้แต่อ่านตำรายอย่างเดียว ดูตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ในเขาม่าได้อ่านตำราอย่างเดียวเขาวิสูจน์เขาทดลองเขาฝึกหัดเขาก็ทำกันทําจริงทำจังด้วยการค้นคว้าจริงๆผลที่สุดสิ่งที่เขาต้องการก็าสำเร็จผลอย่างโลกแฝงจันทร์เป็นโลกอยู่ที่่ายแสงไกลนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถไปได้ คืนวิทยุเนื้อภาพโทรทัศน์ที่ส่งไปมันทิศพิจรนารณาแล้วดูว่าจะเกินวิสัยที่เราจะทําได้เขาก็ทําได้แล้วเขาไม่ใช่นั่งอ่านตาราแล้วก็มาน,นั่งวินิจฉัยความรู้ในพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันรววงปู่ขอยืนยันว่าเวลานี้ที่บันทึกอยู่นี่เป็นวันที่24 พฤศจิกายน2521คนที่ได้ปริญญาทางโลกจากมหาวิทยาลัยต่างๆพากันฝึกความรู้ทางพระพุทธศาสนาสามารถยกจิตหรือยกกายภายในไปท่องเที่ยวในภพต่างๆได้เยอะแยะแล้ว นี่คนประเภทนี้เข้าออดีกันจริงๆเขารู้ทั้งทางโลกแล้วก็รู้ทั้งทางธรรมมันก็หมดความสงสัยถ้าเราจะเป็นคนดีจริงๆเขาต้องทําอย่างนี้เปลี่ยนได้เพียงเขาดียินเขาพูดว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ทําได้แล้วก็มาน,นั่งวินิจฉัยว่าเราทํามันได้อย่างนี้มันโกหกอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนเลว คนหาสาระไม่ได้ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกคนประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอคือไม่เอาอะไรดีขอบรรดาลลูกหลานที่รักเขาต้อง,งปูจงอย่าเป็นคนอย่างคนประเภทนี้เป็นคนดีที่เอาจริงมีกำลังใจเข้มแข็งเราสามารถจะพิสูจน์กรณีต่างๆที่เราจะสงสัยได้มันไม่เกินวิสัยของคนถ้าเราเป็นคน เป็นอันว่าเมื่อท่านภูริตะภูริทัตตะเข้าไปเฝ้าเท้าสกะเิวราชคือพระอินทร์แรเห็นเวทย์เวทยวิมานเทวิมานปรนะศาทเวทยันตะประศาสาทงดงามพร่งพร้อมเลยนางเทพอ,อัอษรเป็นที่รื่นรมใจอย่างยิ่งก็มีความรักใคร่ในทิวโลก ทือว่าการที่จะเป็นนาคมีกบมีเขียดเป็นอาหารเช่นตัวเราขนาดนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเส้นเลยเราจะกลับลงไปยังนาคขวิภพแล้วตั้งใจรักษาอุโบสถก็จะเป็นหนทางให้มาเกิดในเทวโลกนี้ได้ เพลิงกลับรงม,มาถึงหน้ากบิภพแล้วจึงเข้าไปทูลพระเจนกชนนีขอลาไปรักษาพระอุโบสถพระเจนกชนนีก็ตอบอนุญาตแต่ขออย่าไปรักษาภายนอกจงรักษายอยนวิมานว่างเปล่าเสียแห่งหนึ่งในหน้ากบิภพนี้เพราะว่นนานาค ออกไปนอกวิภพแล้วมักจะมีภัยเกิดขึ้นได้มากท่านภูริทัตกุม,มารก็รับคำแล้วก็ไปรักษาวโวสถอยู่ในวิมานว่างเปล่าในพระจ้าตียานฝ่ายนานาครวีกาทั้งหลายก็พากันถือเครื่องดนตรีต่างๆไปห้อมล้อมขับกล่องอยู่ขับกลมอ,อยู่เป็นการเอาใจท่านภูริทัยกุม,มารคิดว่า เราต้องการรักษาอุโบสถในสถานที่เช่นนี้ก็กคงทําไม่ได้ดีถึงที่สดุดเราจะรักษาโ,โบส์ในเมืองมนุษย์คิดดังนั้นแล้วก็จึงไม่ได้ลาพระราชเจตนพระราชนกชนนีหรือไม่ได้ลาพ่อไม่ได้ลาแม่เพราะกลัวว่าจะห้ามปรามเพียงแต่เรียกชายาเข้ามาสั่งว่าเจ้าจงไปรักษาโ,โบสถ ว่าเราจะไปรักษาโวสดในมนุษย์โลกจะขดขนขนดกายนอนบรรจอมปลวกใกล้ต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำยุบนาเมื่อเรารักษาตลอดคืนแล้วเวลาล่วงขึ้นได้รุ่นผู้เจ้าจงเป็นเวงกันนะเวรนสิบคนไปรับเรามายัางหน้าขบิพบีี นี่เป็นคำสั่งนี่อย่าลืมนะต้องดูท่านโพดีทัตท่านโพดีทัตได้เห็นสมบัติของพระอินทร์และท่านก็อยากยากได้สมบัติอย่างนั้นบ้างท่านก็ทำอย่างพระอินทร์เพราะว่าคนที่จะเป็นเทวดาได้ก็ต้องรักษาศีลและขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงย่าอ้างว่าสังคมไม่นิยมศีลถ้าราสาสักษาศีลแล้วก็สังคมจะบกพร่อง อย่าเป็นคนไม่กว้างขวางในสังคมอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของคนเลวไม่ว่าอะไรทั้งหมดทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมเราต้องพิสูจน์ให้พบความเป็นจริงขอนลูกหลานชายหญิงฟังกันต่อไปเมื่อท่านูุทิทั์สั่งแล้วก็ตรงไปสู่ที่หมายบานกระหนดขดกายเข้าบนเป็นนอนอยู่บนจอมปลวก อธิฐานอุโบสถศสนณพระกอบพระยองคองศีว่าผู้ใดต้องการหนังก็ดีต้องการเอ็นก็ดีต้องการกระดูกก็ดีต้องการเลื่อยก็ดีจงนํามาไปตามต้องการเถิดความจริงท่านรักษาอุโมทศทึ่มีองค์แปดประการ แต่้ว่าการอธิษฐานของท่านอย่างนี้เป็นการสละชีวิตเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นโดยไม่เสียดายชีวิตนี่บางเอิ่นท่านปรารถนาพทธตูมินมท่านภูดิทัตนี้ก็คือพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระสมณะโคดมเมื่อบำเพ็ญบารมีในขั้นปรมัตถบารมีถ้ากำลังใจอย่างนี้ของทุกคนมีอยู่ ถ้าเป็นสาวกปรรถนาเป็นสาวกทุกคนก็เป็นพระอา,หารหันต์หมดขอบรรดาลูกหลานที่รักที่ปฏิบัติในสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาตรงทำกำลังใจได้อย่างนี้ทุกคนจะเข้าถึงอนาตผลในชาตินี้และก็ทรงนิรภกายให้เล็กเท่ากับงอนไถ่กจิลีนาคไม่ใหญ่มากนอนรักษาอโมสถอยู พอรุ่งอรุณขึ้นนางนาคฤวกาทั้งหลายสิบนางก็พากันมาปรนิบัติและพาเยนานาควิพบท่านภูริทัตก,กุมาณและสาวมโบสดวิธีนี้อยู่ช้านานเวลาเลืกสองนาทีสิเสร็จเขาว่าไปนิดหนึง่งในครั้งนั้นยังมีพรามเนสศาสตร์ผู้หนึง่ง บ้านอยู่ใกล้ประตูเมืองพาราณสีออกป่าไปกับลูกชายชื่อว่าสมทั์เพื่อจะล่าสัตว์จะหาเนื้อมาขายเลี้ยงชีพวันหนึ่งท่านบอกว่าพรามกระบุตรออกป่าไปได้แม้ว่าไปไปไม่ได้อะไรมันเลยจึงปรึกษากระบุตรจึงปรึกษากับลูกชายว่าโสมทั์ ถ้าเรากลับไปมือเปล่าแม่ของเจ้าก็จะโกรธเราเราจะต้องหาสัตว์สักตัวหนึ่งติดมือไปให้ได้คือสายกันแล้วก็บายหน้าตรงไปที่จอมปลวกที่ท่านภูริิทัศนอนอยู่พบรอยเท้าเนื้อต่างๆที่ลงไปดื่มน้ำที่เหมือนน้ำยุบนาท่านพัน เนศาสตร์ยังได้บอกว่าบอ,บอกลูกชายว่าพบทางเนื้อแล้วเจ้าจงถอยออกไปเราจะยิงเนื้อที่มาดื่มน้ำที่นี่แล้วก็บอกให้หยิบลูกธนูไปยืนแฝงคนไม้แอบคนไม้อยู่ต้นหนึ่งคอยดูจนถึงเวลาเย็นก็มีเนื้อตัวหนึ่งจะมาดื่มน้ำกินรามเนศศาสตร์ได้ยินก็ถูก เนื้อตัวนั้นก็ยิงเนื้อตัวนั้นได้ลูกศรเป็นอันว่าทําใ้้เนื้อตกใจวิ่งไปแล,ล้วล้มลงบินดากระบดก็ไล่ตามไปทันทีจึงได้แล่เนื้อใส่หาบเดินออกจากป่าก็พอดีพระอาทิตย์ตกดินจึงเบิษากันว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ควรจะไป เราก็ควรจะพักอยู่ที่นี่ก่อนเถิดแล้วก็เนื้อวางไว้พากันขึ้นไปนอนอยู่บนคบต้นไม้บรรดาลูกหลานที่รักก็เป็นเวลาพอดีมองดูดีโนดูนีกาหมดเวลาเสร็จแล้ววันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พีพัฒนะมงคลสมบูรณ์บผลผลจงมีแด่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีที่เมตตาทุกคน แล้วจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนนับรรดาลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี